ใกล้ทุกไลฟ์สไตล์ที่ Supalai Sense แจ้งวัฒนะหลักสี่จะไปไหนก็ใกล้ เพราะใกล้ทั้งศูนย์ราชการ สนามบิน และเมืองทอง นี่สิทำเลอนาคต เข้าเมืองง่าย พอรถไฟฟ้าตั้ง 2 สาย สายสีชมพู 490 เมตร สายสีแดง 390 เมตร เชื่อมต่อได้ทุกเส้นทาง จะไปโซนไหนก็รวดเร็วมาก มีแหล่งเที่ยว แหล่งช็อป
วันหยุดไม่ต้องกลัวเหงา อย่าง Charn At The Avenue ที่มีร้านอาหาร คาเฟ่น่านั่งให้เรามาเดินเล่นได้ทุกวัน
หรือจะบิ๊กซีแมคโคร โลตัส ก็แวะซื้อของเข้าห้องได้เลย ถัดไปนิดนึงก็เจอ IT Square สำหรับสายช็อป IT ของเยอะของถูกจริง และยังมี Beehive แจ้งวัฒนะ Community Mall ย่านเมืองทอง ที่เต็มไปด้วยร้านอาหารดังอร่อยอร่อย และมีท็อปให้เดินช็อปเพิ่มเติมได้
เนี่ยแหละชีวิตที่ใช่ของคนอยู่ Supalai Sense แจ้งวัฒนะหลักสี่ใกล้ทุกไลฟ์สไตล์กับคอนโด low life 8 ชั้น
มีแบบห้องให้เลือกมากถึง 14 แบบ พร้อมส่วนกลางสวย ไว้ดี ให้คุณพักผ่อนได้ทุกวันที่ Supalai Sense เริ่ม 55,000 บาทต่อตารางเมตร เปิดจองแล้ววันนี้